ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง naturetrip กินเที่ยวผจญภัยครับ วันนี้ผมจะพา เพื่อนๆมาผจญภัยครับในการ ขึ้น ภูเขานะครับ ไปทำ ไปซ่อมแซมหัวน้ำประปาภูเขา ซึ่ง ทางบ้านผมใช้ อุปโภคและบริโภคครับ ซึ่งเส้นทางหลักนี้เป็นเส้นทางที่ เป็นแหล่ง น้ำธรรมชาติที่งดงาม ซึ่งผมก็จะ ก็จะพานักท่องเที่ยว ไปเที่ยวประจำครับ เพื่อมา ชมบรรยากาศของธรรมชาติ ซึ่ง เพื่อนๆทุกคนก็ สามารถทักทายเข้ามาได้ครับว่า สนใจที่จะเดินป่ากับช่อง naturetrip กินเที่ยวผจญภัยครับ ซึ่ง เรามีหน่วยงานที่ ดูแลเรื่องการท่องเที่ยวในหมู่บ้านครับ คือ การ ท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านสวนป่าครับ นี่คือเส้นทางระหว่างที่ จะไปดูน้ำครับ ที่เห็นนี่เป็น เป็นป่าสักครับ ธรรมชาติอันงดงามบน พื้นที่ดอยตุงครับ หัวน้ำอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณ ห้ากิโลครับ เดินทางไกล นิดหนึ่ง ก็ เหนื่อยเหมือนกัน สวัสดีครับเพื่อนๆ เหนื่อยครับ นี่เราเดินมาถึง ยอดเขาครับ แล้วก็เรา จะเดินต่อลง เดินลงต่อไปในห้วย นี่ครับ ผมกำลังเดิน เดิน ลงลำห้วย ต้องข้ามภูเขาหลายลูกครับกว่าที่เราจะ ทำน้ำได้ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับ ธรรมชาติงดงามครับ ใครที่สนใจที่จะมาเที่ยวป่า ก็ ทักทายได้ครับ ตอนนี้ เรา ใกล้ ถึงเดินถึงไอ้ลำห้วยแล้วครับ ซึ่งลำห้วยอยู่ข้างล่างเราประมาณ สามสิบเมตร ตรงนี้ธรรมชาติสมบูรณ์มากครับ มีแหล่งไม้นานาพันธุ์ ทั้งสมุนไพร และพันธุ์ไม้หายาก เพื่อนๆได้ยินเสียงน้ำไหมครับ ลำห้วยนี้ไหลมาจากพระธาตุดอยตุงครับ เรียกว่า ห้วยหลวง ซึ่งเส้นทางนี้คือแหล่งเรียนรู้ ศึกษาธรรมชาติห้วยหลวงครับ ห้วยนี้น้ำจะใสมาก ตอนนี้ ผมกำลังอยู่ ระหว่างทางครับ ซึ่งหัวน้ำ ยังอยู่อีกไกลครับ นี่เป็น ท่อน้ำของหมู่บ้านครับ เป็นท่อเหล็ก ตอนนี้ผมอยู่หัวน้ำครับ กำลังขุดลอกน้ำอยู่เพื่อซ่อมแซมหัวน้ำครับ มีน้ำไม่ไหลมาสองสามวันแล้วก็เลยต้องมาซ่อมแซมครับ กำลังไล่ก้อนหินทิ้งครับ ก้อนหิน ไหลมาขวางทางน้ำ เออขุดลอกอยู่ครับ น้ำห้วยนี้เป็นน้ำห้วยสายหลักที่ บ้านสวนป่าใช้อุปโภคบริโภคครับ โอ้โอ้แบนแล้วนี่ แล้วเธอจะเบ๋
ต้องอย่างนั้นเลย
แบ ต้องอย่างนี้กัน
เออ ไอ้โน่ไปเลย ไปที่ตัว
นี่เดี๋ยวจะเปลี่ยนอ่ะ โอ้ต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน นี่สามรองเนี่ย
พญานาคอยู่ โอ้ยนี่
จบแล้วนะครับสำหรับทริปซ่อมแซมประปาภูเขาของบ้านสวนป่าครับ